สุขสบายดีสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนที่ติดตามกระเบิ่งเขาชมทั้งสองป้าเม้า สบายดียามเที่ยง มากินข้าวเปียกนำกันพี่น้องข้าวเปียกเฟอ หานเจ๊น้อย เจ้าเก่าเจ้าเดิม อากาศก็ดีดีเด้อมัน ข้าวแพงกับข้าวเปียกคือกันติ เปียกเพอเปียกซีดหรือเปียกหยัง
ก็ยังว่า ก็ยังว่าสิมากินข้าวเปียกกันยังว่า
เปียกซีดบ่เฮ้ย
เปียกซีน
อืมเฮาน่ะเปียกไก่ เฮาเปลี่ยนมื้อนี้เป็นไก่ ฝนก็ตกลิ้นพายุเข้าตกสุดสาย ก็ถือเสือกันใส่เสือกันฝนมา สายลุยได้มื้อนี่มึงแน่ผู้
ใจลุยก็ได้ค่ะมีพร้อม
<laughs> สายลุยเด้ใส่พอดีอุ่นเอาสีสดซะก่อนจังนั้นมันสิเย็นเนาะ เฮ้ยแห้งๆบัดนี้ ของแท้ของแท้ ของแท้แน่นอนโรด เข้ามาฮอดตลาดแล้วตอนนี้ อยู่หน้าตลาดอยู่ห้านขายยา เส้นทางไปละหาน้ำ ฮะสภาพสภาพ <laughs> อยู่บ้านเฮาบดบ่แห้งเนาะ
มาสุกมาเปียกก็แหละ
เท้าแพง
พี่น้องเอ้ยจะแม่นพ้นตก ผู้ได้เกี่ยวเขาบ่ทันแล้วจะแม่นมันลำบากค่ะเสิร์ฟเขา
หนาวอยู่บ้านนะหนาวฝนลงไปปล่อย แต่ว่ามาฮอดปากซองนี่ เขามาฮอดตลาดนี่ฝนแห้ง ฝนแห้งกับบ่หยุดทางสัญจรได้พี่น้องต้องไปต้องมาตลอด ตกกับบ่เป็นอุปสรรคเลยไปเสย เดมันห่วยแหละให้มันห่วยก่อนแพง ให้มันห่วยก่อนจังย่างมันสิบ่
เข้าตลาดก็เลยของเขา
มันสิบ่ห่วยจักเทื่อบ่
เข้าตลาดมันจังบ่ อันนะ
แล่นแล้วเนาะ
เจ้าก็เอากระเป๋าเขาเสือ
เออ ตำโจร <laughs> ซื้อในผัก
เป็นประวัติศาสตร์อีกแล้ว อัน เกี่ยวข้อมือกับประวัติศาสตร์ตั้งแต่เกิดอันนี้ก็ตั้งแต่เกิด <laughs> ตั้งแต่เกิดได้
ไป
ใส่เสื้อกันพ้นเลาะตลาด
ไป ซื้อของก็บ่หลายดอกเล็กๆน้อยๆ ฝนตกดีซะเหลือเกิน
เอาออกแบบนี้
บรรยากาศอยู่อยู่ตลาดเงียบปานหยัง
อากาศนะ อากาศนะ อะไร ผักกวางตุ้งวะ เก็บจับใส่ได้เยอะ มันสิร้อนอยู่สิ
ฮะ
เอาเอาไปเห็ดจับใส่
อืม ฝนตกตลาดเงียบสงบมีแต่แม่ค้าเซาขาย แต่ลูกค้าหาสิซื้อก็บ่มีได้อมื้อนี้ ฝนตก ฟังเสียงฝนเอาเด้อพี่น้องเด้อ ฝนแห้งขนาด อย่าซื้อหลายเด้อถือยากมันเปื้อน <laughs> อย่าซื้อหลายเด้อถือยากมันเปื้อน <laughs> ทางเมื่อ <laughs> ออกสาวแพง <laughs>
มาเบิ่งนะคะ บ่เคยเห็น
เบิ่ง ป้า
มาเบิ่งมาเบิ่ง
น้ำท่วม <laughs> เพิ่งจะเคยเห็นนะเนี่ย
อ่า
ป้ามันเป็นจังซี่ติ
ตกแป๊บเดียวหนึ่ง
ฮะ
ตกแป๊บเดียวหนึ่ง
เออ บ่เคยเห็นตอน บ่เคยเห็นตอนอันฝนตกแม่ น้ำท่วมล่ะ แต่พ่อเขาเจ้าจังห้องตีนเตียง อืม พ่ออีแม่ค่อย มันปานนี่ตีมันมาแต่ไสอันนี้ มันนั่งยังขึ้นอยู่ น้ำยังขึ้นอยู่ ป้ายังใคร ถ้าแม่นบ่เลี้ยวเบิ่งยันอันเปียกน้ำอยู่ตุ้มๆไปอยู่ อืมฝนหากะห่วย อ้าตกจนว่าบ่ได้ยินหยังมีแต่เสียงอัน เม็ดฝนตกใส่สังกะสีเสียงอ้าเอ้ยน้ำท่วมเลย อยู่ซอยทางอันท้ายสุดผู้น้ำท่วม ท่วมก็ท่วมบ่หลายดอกท่วมหลังตีน ห่วยแล้ว ออกมาฝนก็เซาแล้ว เมื่อฝนเซาเราก็จะเดินทางต่อ วังใดนี่ตกจนบ่เห็นหุ่งเห็นเหือง อืม ท้องฟ้าก็เริ่มโปร่งใสออกละ เริ่มมองเห็นสีฟ้าฟ้าแล้ว แต่สีดำๆก็ไหลลงไปพุ่นแหละ <laughs> ไหลลงไปทางบ้านป้าเม้า <laughs> เอ้ย เริ่มเห็นตะเวนแล้ว บอกสาวแพงบ่ต้องซื้อหยังหลายเด้อสาวแพงว่ามันสิ ยากว่าซั่นได้ มันออกมาแล้วก็เศร้าเลย อ่ะคลิปนี้ก็สิจบไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ป้าเม้าเด้อ พบกันคลิปหน้า โชคดีมีความสุขทุกคนนะจ๊ะ บ๊ายบาย